คนของเราต่างกระจายออกไป
วู้
เหมือนดวงดาวในกาแล็กซี่ เราเป็นใคร และยืนหยัดเพื่อสิ่งใด
มันมาแล้วลูคัสฟิล์มนะฮะ The Mandalorian ภาค3นะฮะ ซีซั่น3มาแล้ว
การเป็นชาวแมนดาลอร์ไม่ใช่เพียงแค่เรียนรู้การต่อสู้
ว้าวน่ารักอ่ะลูกโยดา
นายต้องเรียนรู้การเดินทางในกาแล็กซี่ แบบนั้น นายจะไม่มีวันหลงทาง
เป็นการขยายจักรวาล Star Wars ที่น่าสนใจมากนะฮะของซีรีส์เรื่องนี้ตั้งแต่ซีซั่นแรกที่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาก
ฉันจะไปที่แมนดาลอร์ เพื่อฉันจะได้ไถ่โทษจากสิ่งที่เคยทำผิดไว้
ยิ่งใหญ่ไม่แพ้หนัง
ขอพลังจงสถิตอยู่กับนาย
May the Force be with you
นี่คือวิถีเรา
1 มีนาคมครับทุกคน
มีเรื่องอันตรายกำลังเกิดขึ้น และกว่าที่นายจะแข็งแกร่งพอจะลงมือ
โอ้
มันก็สายเกินไป
เย็นน่าดูอ่ะ
จำไว้ให้ดี
ว้าว เฮ้ย
นี่คือวิถีเรา
เย็ดเก้ไม่ธรรมดาว่ะน้องโยดา เอาเรื่องว่า ว้าว Disney Plus Hotstar นะครับผมก็ในซีซั่น3นี้เนี่ยนะครับซีรีส์จะมีทั้งหมด8ตอนนะฮะก็มีหลายผู้กำกับเลยเช่นกันแต่ว่าที่น่าสนใจก็จะมี Bryce Dallas Howard ลูกสาวของ Ron Howard ผู้กำกับออสการ์นะฮะที่เพิ่งกำกับหนังถ้ำหลวงไปเนี่ยนะก็คนนี้ก็เป็นนางเอก Jurassic World ด้วยนะครับผมที่เราเห็นกันล่าสุดในภาค Dominion นะครับก็ยังเป็นผู้กำกับด้วยโอ้คนนี้ไม่ธรรมดานะบอกเลยก็ตอนที่เขาเคยกำกับเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยเป็นที่พูดถึงเยอะมากเลยนะครับใน โซเชียลนะครับผมก็คิดว่าคนนี้จะมีบทบาทต่อไปนะฮะทั้งในหลังกล้องแล้วก็หน้ากล้องเลยเก่งมากจริงๆนะครับอีกคนหนึ่งก็คือลีไอแซคจุงนะครับผู้กำกับหนังออสการ์ที่ได้เข้าชิงออสการ์อย่างมินารินะครับก็ต้องจับตาว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะครับ